โรงแรมคอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอสในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ปราสาทอังกฤษ ราคาเริ่มต้นที่ 799,000 บาทเท่านั้น ชีวาเวลเนสเพชรมาลี เมืองแห่งสุขภาวะดีท่ามกลางธรรมชาติเขาใหญ่ ชีวาพูลวิลล่าเขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ โรงแรมคอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอสในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ปราสาทอังกฤษ ราคาเริ่มต้นที่ 799,000 บาทเท่านั้น ชีวาเวลเนสเพชรมาลี เมืองแห่งสุขภาวะดีท่ามกลางธรรมชาติเขาใหญ่ ชีวาพูลวิลล่าเขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ
ที่นี่ก็เป็นบริเวณของ The ชีวาแคสเซิลนะ
ครับ
พอเราเสร็จโครงการที่ชีวาแซงจูรี่เนี่ย
อ่า
1,025 หน่วยแล้ว
โอ้อาจารย์ตรงนั้นแน่นหมดเลยครับ
เราก็ขยายมานี่อีก500 หน่วยนะครับประมาณ6ตึกแรก
ครับ หกตึกครับผมอาจารย์
แล้วพี่รู้สึกไงฮะตั้งแต่นู่นเลย
ผมอาจารย์ทีแรกเลยนะอาจารย์คิดถึงบ้านสี่ชั้นใช่ไหมฮะ นะ
ที่เราทำ2 วันเสร็จอ่ะ
เออนั่นอัน
วันนั้นพี่ก็อยู่นะวันนั้นอ่ะ
อยู่อาจารย์ตอนนั้นเลยความรู้สึกผมเนี่ยนะตอนนั้นอาจารย์กำลังปลูกเรือนนะสร้างบ้านนะแต่อาจารย์ดูข้างหลังนี่สิ
กำลังทำวิจัยอยู่
อันนี้อุตสาหกรรมแล้วนะ <laughs> นะแล้วผมมาดูมาเช้าผมเดินดูหน้างานเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหอาจารย์ นี่พัฒนาอีก step หนึ่งเลยนะอาจารย์
ตอนนี้เราลงถึงโรงงานแล้วตอนนี้เราผมเซตระบบโรงงานของผมเองแล้ว
อ่าอ่า
นะที่เขาใหญ่เนี่ยแหละ
ครับ
โอเคพี่เห็นว่าจะมีรถวิ่งเข้าตลอดวิ่งออกตลอด
อ่า
หลังนี้เสร็จเรียบร้อยละ
ครับ
นะได้O6แล้ว O6 คือขออนุญาตเปิดใช้อาคารแล้ว
อ่า อ๋อโอเคใช้ได้แล้ว
ก็เหลือการเก็บรายละเอียดพวกสวนพวกอะไรเงี้ยฮะ
อันนี้เราส่งมอบแล้วใช่ไหมอาจารย์
ตรวจเปิดโดยเทศบาลแล้วเลขที่บ้านได้แล้วนะครับนี่อยู่ระหว่างการ
อ๋อได้เลยที่บ้านแล้ว
ออกโฉนดจากที่ดินนะครับ
อืมนี่ไอ้ของใหม่เนี่ยอาจารย์ขึ้นทีเดียวสองอาคารเลยเหรอเนี่ยอาจารย์
4ครับ
จะขึ้นสี่เลยเหรอ
นี่2 3 4
อาจารย์ยังสไตล์เดิมนะ คนยังน้อยอยู่นะ
เราได้คนน้อยเพราะว่าการที่เราทำคอนโดราคา1,790,000
อ่า
บาทเนี่ย
โอ้โห
ลดไปล้านหนึ่ง
ไม่ ไม่ใช่ง่ายๆอาจารย์
ลดไปล้านหนึ่งเหลือ
ครับ
790,000 เนี่ย
อืม
speed and space สำคัญ
ใช่ใช่อาจารย์
คือเวลานะครับแล้วก็พี่เห็นว่าความสูญเสียเนี่ยน้อยมากเลย
อืมอืม
ถ้าจะมีความสูญเสียเลย
อ่า ที่หน้างานสะอาดอาจารย์
ครับ ก็ เราสามารถที่จะถ้าเราเร่งจริงๆนะฮะหลังหนึ่งเนี่ยประมาณ4 เดือนก็เสร็จแล้ว4 เดือนเนี่ย
ได้ข่าวว่าอาจารย์กำลังย้ายโรงงานด้วยใช่ไหมทำโรงงานเองเลยใช่ไหม
ย้ายเรียบร้อยแล้ว
อ่า
จากเดิมที่เราอยู่แถวมาลายแมนนะครับ
อ่าตอนนี้ต้องดูบริหารเรื่องไอ้โลจิสติกให้ดี
เพราะว่าโลจิสติกเนี่ย
ครับ
ก็จากมาลายแมนมานี่ก็ประมาณ200 โล
ครับ
มาลายแมนนี่อยู่ติดนครปฐมรอยต่อเมืองกาญนะฮะ
ใช่
200 โล
ครับ
กลับอีก200 โลหมายความว่าคานที่มาเนี่ยจะต้องวิ่งประมาณ400
อืม
กิโล แต่ถ้าอยู่ที่นี่ใช่ไหมฮะ เหลือประมาณครึ่งโล
อาจารย์แล้ว
งานจากนี่ครึ่งโล
อาจารย์ไอ้400 กิโลเนี่ยนะอาจารย์ save ค่าโลจิสติกค่าน้ำมันอะไรมหาศาล
มหาศาล ทุกอย่าง นะครับแล้วนี่แหละฮะทำไมเราสามารถที่จะทำคอนโดมีราคาย่อมเยาถูกมากๆในขณะที่ของขึ้นราคาเหล็กขึ้นราคาทุกอย่างขึ้นราคาใช่ไหมฮะ เราบอกว่า เรามีแนวคิดง่ายๆเลยคือถ้าเราไม่สามารถคุมปัจจัยข้างนอกได้
ครับ
เพราะว่าการขนส่งน้ำมันจากช่องแคบ
นะ
อันที่สองคือเราไม่สามารถควบคุมเรื่อง หนี้สินในครัวเรือนได้
ครับ
นะประเทศไทยนี่มีหนี้สินครัวเรือนตั้ง 90% แล้ว
อ่าอ่า
ที่ทุกคนเป็นหนี้หมดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามหาของที่
ครับ
safe ที่สุดประหยัดที่สุดให้กับผู้บริโภคให้ได้
อืม จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ช่วย ทำโครงการนี่อาจารย์ช่วยชาวบ้านเยอะมากเลยนะ
ช่วยชาติเลย
ช่วยชาติเพราะจริงๆราคาบ้านที่อาจารย์ทำเนี่ยนะฮะไม่ผมดูมาที่อะไรทุกอย่างเนี่ยแข็งแรงทนทานดีหมดเลยนะอาจารย์
ทุกคานพวกนี้ในการที่ขนส่งทางไกลเนี่ย เราจะมีเขาเรียกว่าการ pre-stress ที่เห็นรถ pre-stress ไหมฮะ
อืมอืม
เนี่ยผมน่าจะเป็นคนที่ดึงลวด pre-stress มากสุดในประเทศไทยนะ
อ่าใช่พูดถึงโครงการของอาจารย์แล้วนะ
บางที 14-15 เส้นอ่ะ
ครับ
เพราะอะไร pre-stress เนี่ยจะช่วยชดเชยเรื่องโลจิสติกเช่นเราขนคานใช่ไหม
ครับ
ขนคานใช้ trailer ขนเนี่ย บางทีมันก็ต้องเจอถนนที่ไม่เรียบ
เพราะตรงไม่เรียบถูก
เพราะไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้คานเนี่ยแข็งแรงมาก
แล้วมันก็ยังรักษา vibration อาจารย์นี่เป็นการทดสอบเลยนะถ้าหากว่ามันมีเรื่องของการ
เนี่ย pre-stress เนี่ย
ครับ อาจารย์ ถ้ามันมีเรื่องของแผ่นดินไหวนี่มันยังช่วยเลยนะอาจารย์
โอ้ย อันนี้สุดๆแล้ว
โอ้โห
เพราะว่า แนวคิดเนี้ย
ครับ
การไฟฟ้าใช้ ในการขนส่งเสาไฟฟ้า
อ่า
ยาวเนี่ย
เพราะเขายาวแต่สลึง
เขาสามารถที่จะมี
vibration
vibration ได้นะ
ครับครับ
อันนี้ก็เริ่มติดตั้งแล้ว
อ่า
คือ ตอบโจทย์ชีวิต คนที่หนี มลพิษ
ครับ
PM 2.5
อ่า
หนีความเครียด
อ่า
หนีน้ำท่วม จะให้คนรุ่นเราเนี่ย50ขึ้นไปเนี่ยแข็งแรง
อืม
เพื่อจะเป็นพี่เลี้ยงให้กับคนรุ่น25 30 ใช่ไหมครับ
อันนี้จำเป็นที่สุด จำเป็นที่สุดอาจารย์
เพราะว่าไอ้ประสบการณ์ชีวิตเนี่ยมันซื้อไม่ได้
ครับ
ก็ผมถามพี่อ่ะ จะมีสามีสักกี่คนเนี่ยในประเทศเนี้ยที่มันเดินคุมงานอย่างผมเนี่ย แล้วมันลงเรื่องโรงงานลงไปที่
อ่า อ่า
detail ที่เล็กที่สุด
ปัญหาตรงไหนมันถึงเห็นแล้วเราแก้ได้
เห็นเลยเห็นเลย
อ่า
ชอบที่ธรรมชาติอะ แล้วพอยืนที่เนี่ยรู้สึกว่ามันธรรมชาติจริงๆได้วิว 360 องศาชัดเจนมาก ยิ่งขึ้นไปสู่ข้างบนในโครงการเขาเมื่อกี้เข้าไปเยี่ยมเยียนอะบอกเลยว่าเห็น 360 องศารอบภูเขา ดูแล้วสดชื่นสบายตา ซึ่งชอบวิวแบบนี้มากๆ ตั้งแต่ได้สัมผัสมา The Castle นะคะเป็นที่แบบว่าแพรบอกว่าตอบโจทย์มากๆนะคะที่นี่แล้วก็ราคาคุ้มค่าสำหรับคนที่อยู่ระดับกลางนะคะ สามารถแตะได้อากาศนี้ธรรมชาติธรรมชาติสุดๆสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศแบบ หนาวหรือมีความเย็นนิดๆแบบว่าลมพัดสบายก็ที่นี่นะคะ The Castle ตอบโจทย์ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อาหารสุขภาพ แล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีมากค่ะที่นี่
เชิญครับ อันนี้คือภายในนะครับพี่จิตห้องตัวอย่าง
โอ้โหอาจารย์
ที่เราจะจัดไว้สำหรับที่ The Castle ครับ ซึ่งเราใช้เวลา ทำงานนานมากจนกระทั่งตกผลึกนะครับ ห้องนี้ก็จะมีห้อง
แบบนี้เลยอาจารย์
ทางนี้เลยครับ นี่ห้อง connecting room นะฮะก็จะมีทุกอย่างครบถ้วน
นะฮะ
มีทั้ง
ซิงค์
ซิงค์นะครับ
นะฮะ
พวกที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตนะครับ
ครับ
แม้แต่ ที่เก็บรองเท้านะครับ
รองเท้า
ก็มีที่นี่
นะครับ
นี่เป็นห้องone bedroom ก็คือมีห้อง
ครับ
นอนห้องหนึ่ง แล้วก็ห้อง
นี่
living room ห้องหนึ่งนะครับ มีห้องน้ำใหญ่นะฮะซึ่ง ดีไซน์สำหรับผู้สูงวัย
ครับ
นะที่ต่อไปเขาต้องใช้รถเข็น นะเป็นการเลื่อนครับ
เออห้องน้ำนี่นะโอเคอาจารย์
ครับข้างนี้จะเป็นห้อง one bedroom คือมีห้องนอนห้องหนึ่งนะอย่างเช่นเราพักที่นี่ไหมครับ
ครับ
ลูกหลานก็มานอนเล่นห้องนี้ทำเป็น sofa bed ได้นะครับนี่เชิญดูหน่อยครับ
โอ้ครับ อืมอาจารย์ก็ไม่อึดอัดนะอาจารย์ไม่อึดอัดเลยอาจารย์โอ้
ครับ เนี่ยมีระเบียงกว้าง
อาจารย์แยก section สวยเลยเนี่ย
ระเบียงกว้างนี่สามารถที่เห็นวิวข้างนอกเห็นต้นไม้ข้างนอกนะฮะ
นะอันนี้อาจารย์จะเก็บไว้เสมอนะ
ครับ
คือ
เพราะว่า สุดท้ายแล้วมนุษย์เราเนี่ย จะต้องอยู่ใกล้ธรรมชาติ
ครับ
ไม่มีใครหนีธรรมชาติพ้น
อันนี้นี่แทบจะเอื้อมมือไปสัมผัสธรรมชาติเลยนะอาจารย์
ได้ครับใช่ครับ
นะอาจารย์คิดดูนะนอนตรงนี้ดูเนี่ยโอ
จริงๆไม่ต้องเปิดแอร์ได้เลยที่นี่
้ ครับ
ผมไม่เคยนอนเปิดแอร์เลย
อืม
นะ
โอ้
โต๊ะอาหารนะครับ
ครับโอ้
ก็นี่เป็นห้อง
นะจริงๆจริงๆไม่ใช่คนสูงอายุนะอาจารย์คนที่หนุ่มสาวก็อยู่ได้สบายโอ้ห้อง
นอนอีกห้องหนึ่ง คือสุดท้ายแล้วคนคิดไปถึงฮะถ้าลองคิดว่าถ้าเรามีสถานที่ที่แบบ จะฟื้นฟูสุขภาพมันจะดีขนาดไหน
โอ้ห้องนี้สวยเลยนะอาจารย์
ครับ
นะทำงานได้นะฮะ
อ่า
แล้วทำงานนั่งทำงานก็ยังสัมผัสธรรมชาติเวลาคิดนึกอะไรไม่ออกนะอาจารย์นะ
ฮะ
โอ้ โอ้นะฮะแล้วอาจารย์ระหว่างอาคารเลยก็ไม่อึดอัดนะ
ครับให้ลมพัดผ่านได้
เออ
ก็นี่ฮะก็คือตัวอย่างของห้องนะถ้าเราทีนี้เราก็กลับไปสู่ ห้อง living room ใหม่อีกรอบอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เชิญครับ
อืมสวย
ทำธุระหนัก
ครับแล้วก็อาบน้ำ
แล้วก็อาบน้ำนะฮะ
โอ้เยี่ยมไม่อึดอัดไม่อึดอัดครับดีเลยครับ
เอานาทีสุดท้ายพี่คิดว่าไงครับที่นี้การตกแต่งภายในที่นี้
เออ ผมว่าจริงๆสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยนะฮะคือพวกสวทั้งหลายเลยเนี่ยรวมทั้งอาจารย์กับผมเองเลยเนี่ยนะคือประทับใจมาก
อืม อืม อืม
คืออาจารย์อย่าลืมนะพอเราอายุเยอะขึ้นจริงๆอ่ะถ้าเราอยู่ในห้องเล็กๆเราจะอึดอัด
อืม
แต่นี่เลยเนี่ยไม่อึดอัดเลย
ครับ
นะฮะกว้าง หรูหรา
คือถ้าผมเปิดหน้าต่างนี้ จะอยู่บรรยากาศเลยนะ
ยังเปิดได้อีกนะอาจารย์อันนี้แหละ
นี่ ฮะ
คืออาจารย์ใช้เปิดตรงนี้ช่วยไงอาจารย์
ครับเห็น
นะ แล้วข้างนอกที่มองออกไปเสร็จปุ๊บเลยเนี่ยนะมันไปสเปซมันกว้างไปเรื่อย
สายลมแสงแดด ครับก็ผมก็ ภูมิใจนะฮะเพราะว่าพี่ชายของผมบอกชอบที่นี่
ๆชอบอาจารย์ผมว่า
พี่เพิ่งมาเห็นใช่ไหม
เพิ่งมาเห็นเนี่ยอาจารย์
เป็นไงฮะ
ใช่ไหม
อึ้งไหม
อึ้งทึ่งใช่ไหม
สายลมแสงแดด ไอเย็นของเขาใหญ่
ครับ
ช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ย ที่นี่เหลือเฟือเพียงพอแล้ว
ผมไม่ได้มานานแล้วนะฮะอาจารย์วันนี้ผมมาแล้วผมรู้สึกเลยนะว่าโอเคเขาใหญ่นี่ยังเป็นเขาใหญ่อยู่ นะฮะ
มรดกโลกครับ
มรดกโลกจริงๆแล้วอากาศดีมาก
ครับ
นะ
ครับพี่ชิดก็
อืม
เป็นการชะโงกทัวร์
ครับแต่อิ่มเอิมนะอิ่มโอ้โหอาจารย์
ปราสาทสี่ฤดูนี่แค่ฤดูเดียวเนี่ย
<laughs> นะ
ยังมีอีก3ฤดูต้องเดินดูอีกนะครับแต่ก็
ครับ
เป็นนาสโตเจียความทรงจำอันแสนสุขของผม
อืม
ตอนสมัยไปใช้ชีวิตที่อังกฤษ
ผมเชื่อเลยนะอาจารย์ อาจารย์คือไม่รู้นะเราจะบอกโชคดีไม่ใช่เพราะฝีมืออาจารย์นะ
นะ
ก็อย่างน้อยๆก็ทำให้ตัวเองมีความสุข
ใช่ครับแล้วผมที่สูงที่สุดก็คือ ผมได้ ลบคำสบประมาท
ใช่ใช่
ปลาทู
อ่า
หน้างอคอหัก
อ่าต้องคอหักด้วยนะ
ครับ 300
ยังสามแข่งร้อย ครับ
ข้าวหลามหนองมน
อืม
สางกระบอกร้อย
เออ
ขนมหม้อแกงเมืองเพชรเมืองเพชรจริงๆเขาเรียกเมืองเพชรนะ
<laughs> เออเป็นเนี่ย อ่าครับ
สามถาดร้อย
สามถาด อ่า
ทำไมผมจะทำคอนโด3ห้องล้านไม่ได้
ชอบชอบนะ
ครับวันนี้สาระรู้ของคนรักบ้านก็เต็มอิ่มครับผมได้พาพี่ชิดนะพี่ชายที่แสนดีของผมมาเยี่ยมชม The Castle นะครับซึ่งเป็นนาสโซเจียเป็นความทรงจำผม
ครับ
ที่อยากสร้างปราสาทสไตล์อังกฤษ
อ่า
ในเขาใหญ่นะ
อ่า นะ
ครับ
ประดับไว้
ครับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับขอบคุณพี่ชิดครับ
นะครับ ขอบคุณอาจารย์
ครับพบกับผมได้ใหม่ครับที่เก่ากว่าเดิมครับทุกวันอาทิตย์บ่ายๆสบายๆครับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะเชิญพี่ชิดไปทานกาแฟดีๆชาดีข้างใน
Clouds of white,
อ๋ออยู่แล้วอยู่แล้ว
ครับเชิญครับ
the brightest day, dark of night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow.